วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดโครงการ Ignite Program วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาเจอกันในงานนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็โครงการใหม่ๆ ที่จะมีความสำคัญในการร่วมพัฒนาประเทศกับองค์การเภสัชกรรมไปด้วยกัน 6 โปรเจกต์นี้ present ได้อย่างเต็มที่นะคะ เป็นการแข่งขันกับตัวเองเนาะดูแล้วเนี่ยทุกทีมน่าจะเข้ากับบริบทของเรา วิสัยทัศน์ขององค์การเภสัชก็คือเป็นองค์การเพื่อความมั่นคงทางยาและเวชภัณฑ์ และก็เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อส่งเสริมสุขภาพด้วย เพราะงั้นก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอเปิดการอบรมโปรแกรม Ignite ปีที่ 2 ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดี 6 บริษัทที่เข้ามาร่วมโครงการก็ถือว่าทุกท่านสุดยอดมากค่ะ เพราะว่ากว่าจะผ่านมาได้นะคะ ผ่านการคัดหลายรอบมาก พวกเราก็คาดหวังว่า 6 บริษัทเนี้ยก็จะอยู่กับเรา และก็มีอย่างน้อย 1 บริษัทนะคะที่ได้รับการพิจารณาที่จะลงทุนร่วมกัน แต่ระหว่างทางมั่นใจค่ะว่าทุกคนเนี้ยจะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นแน่นอน เราจะมีวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ระดับประเทศนะคะ ให้คำแนะนำก็ทำให้ทุกบริษัทเนี่ยได้เกิดแนวคิด แล้วก็ไปต่อยอดการทำธุรกิจได้ค่ะ
วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนจาก GPO หรือจากองค์การเภสัชซึ่งเป็นโครงการที่พิเศษมาก เขาลงทุนลงแรงแล้วก็ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มาก และพร้อมให้การสนับสนุนทุกอย่าง แล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย วันนี้เราไม่ได้แข่งขันกัน เราเป็นเพื่อนกัน และเราจะอยู่ในธุรกิจนี้องค์กรนี้อยู่ในประเทศนี้แล้วพร้อมเติบโตไป global
เมื่อกี้นั่งฟังน้องๆสตาร์ทอัพจาก 6 ทีมก็ประทับใจทุกทีมเลย พี่ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับพวก KM Knowledge Management แล้วก็ Innovation Management ขององค์การเภสัชนะคะ แล้วก็แสวงหาโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะมาต่อยอดร่วมกัน มีpassion ที่อยากส่งเสริมสตาร์ทอัพประเทศไทยให้มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในสากล ก็ช่วยๆกันนะคะ หวังว่าเราจะได้ทำงานร่วมกันนะคะ